ยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีทูเปคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนภวันตุปูชิตาโสถิงกัโรนเตทวิหารมันทะเลเทลาชมัชานววากาจพิกขโวสารามิกาธานปติ อุปสกะขามาจะเทสานิคมาจะอินสาราสัปปะนภูตาสุกิตาภาวันตุเตชาภาชาลาพุชาเยปิจะอันธมันทัสสัมมาวะสังเสธชาตาอัตโวปปาติกานินญานิกังธรรมวารัง ปติจเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังไหยังท้าตุจิลังสตังธรรมโมธรรมมัทาจปุงคาราสังโคหวตุสมุสมัคโควะอัตถายะจหิตายะจามเหลาคาตุสัมธรรมโมสัพ เพปิธรรมมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะรัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาหนตูสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชันตัวกาเรเทโวปะวัสตตว อุธิภาวายาสต,ตานาังสำม,มิทิงเนตุเมทนิงมาตาบิตาจะอัตตระชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนันราชาโนปะชังลักขันตุสปปาปทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภะสัมปติสิทธิยาทานังทะทานตุสัทธายสีลังลาขันตุสัพพทา ภาวะนาะพิราตาโหตุคาชันตุเทวตาคตาสัพพุทธาภรปตาปเจกานัะยังพรังอรหันตันอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโซหัวตุสัพพังสุมังคาังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสต ถีหนตูนิรันตรังโหนตูสาพังสุมังคารังลาคันตูสาพาเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตูสาพโหนตูนิรันตระังโหนตูสาพังสุมังคารังลาคันตูสาพาเทวตาสาพสังคานุภาเวนะโสถีโหนตูนิรันตระัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการมูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยาย มนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทานาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูง8 8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธท์ุกประการเทิน